ดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะคะ ไปดูกันเลยว่า เราจะสร้างบ้านเป็นแนวไหน แล้วก็เป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เราเตรียมมา นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกันนะคะ ตอนแรกขั้นตอนแรกเราก็จะ วางบล็อกขึ้นสูงประมาณนี้ก็พอนะ วางชึบแบบนี้ ชับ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  วาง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  ใส่อันนี้สองอัน ชึบชึบ นี่นะคะ เราก็จะสร้างบ้านออกเป็นแนวนี้ สวยไหมล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปวางพื้นก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็วางพื้นบ้านมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ เราก็จะต่อออกมาด้านนี้ ไม่ วางผิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ ชึบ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  นี่ไม่ได้กะระยะเลย วางมั่วนะคะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มบอกบ้านเรามีหนึ่งชั้นนะคะ เดี๋ยว ขอวางให้มันเสร็จก่อนได้ไหม เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ นี่นะคะเราก็วางเป็นอย่างนี้ ด้านนอกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ จงเงียบจงเงียบ อ้าววางผิด เงียบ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  นี่ดูสวยขึ้นปะ <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะวางกระจกลงไปตรงนี้สักประมาณ สองบล็อกแล้วกัน อุ้ย ใครเข้ามาในโลก เตเติ้ลสวัสดี เตเติ้ลได้เข้ากล้องคลิปกับพี่ด้วย
พี่จิมเชื่อมเน็ตใครอ่ะ
เชื่อมเน็ตพ่อแอด ว้าว ใครเข้ามาอีกเนี่ย
น้องแชมป์
อุ้ยน้องแชมป์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดี
สวัสดีอะไรล่ะ
เดี๋ยวขอปรับก่อนแป๊บ
<laughs> พี่ถ่าย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่ถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ผม เป็นเด็กที่ดีนะครับ เดี๋ยวไปเอามีดดาบก่อน
นี่น้องแชมป์พี่ถ่ายคลิปแล้วเนี่ย น้องแชมป์ได้เข้ากล้องกับพี่เลย นี่ค่ะเราก็วางวางไปอย่างนี้
ยูฮู เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บ
มีกล้องถ่ายคลิปเหรอ
อ้าว สวัสดีครับ
นี่นะคะเราก็
ท่านผู้ชม
เราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ก็จะมีน้องแชมป์กับน้องไตเติ้ลนะคะ ที่วันนี้ที่มาร่วมคลิปกับเราด้วย วันนี้พวกเราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ ไตเติ้ลไปหาสร้างบ้านของตัวเองนะ ห้ามมาอยู่อาศัยผู้อื่น โอเคไหม
เรียติมจะตั้งอยากอยู่กับพี่จิม
ไปอยู่กับน้องแชมป์เลยชิวชิว ฮ่าฮ่า ไตเติ้ลโดนไล่ทุกคน น่าสงสาร ใครเข้าอีกอ่ะ
ต้น
อย่า
เดี๋ยว
ไตตันเข้าเหรอ สวัสสวัสดีค่ะ อันนี้น้องไตตัน น้องไตตันอยู่ไหน นี่น้องไตตันก็จะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ใส่ ผู้หญิงนี่
แต่ตันเป็น
ไม่ต้อง ไตตันไม่ต้องช่วยพี่ก็ได้พี่ทำเอง
เออบีไอติมแต่ตันน่ะเป็นพระเออ เจ้าแม่นาคี
เอ๊ะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนบ้านเป็นสองชั้นดีนะ
พี่ติม ไตเติ้ลมากับน้องแชมป์
ทุกคน
จะสร้างบ้าน
ไม่งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้านเป็นสองชั้นนะ เพราะว่าน้องๆเขามาอยู่ด้วยอะ่ะ โอเคปะ โอเคไหม เด็กๆโอเคไหมพี่จะสร้างบ้านสองชั้น
พี่ติม
ครับ
เดี๋ยวน้องแชมป์จะสร้างห้องน้ำให้พี่ติม
โอเค
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะมันจะทุบกระจกออกเพื่อมันจะได้ไม่ให้คนเห็นไง
เอ้ย เจ้าไตเติ้ลออกหน่อย
มันจะได้มันจะได้ไม่มีคน
นี่ น้องแชมป์มาเข้ากล้องกับพี่หน่อยเร็ว ว่าไงครับ ผม
ทุบบอกเพื่อตรงนี้เป็นประตู
เพราะฉะนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราจะสร้างบ้านสองชั้นนะ
พี่ติมมันจะทุบกระจกออกเพื่อ
ไม่
มันจะได้มอง
โอเคแค่นี้
คนจะได้เห็น
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย
ถ้าทุบกระ ถ้าทุบถ้าวางกระจกเนี่ยคนก็จะเห็นกันหมดเลย
เห็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นก็เห็นคนขี้
<laughs>
พี่ติมรีบทุบบอกเร็ว เร็วดิเอ้ยออกออก
อืม ไอพี่กำลังวางอันนี้อยู่
พี่ติม มันจะทำเป็นโถส้วม
โถส้วม
ปุ่ม
เรามาสร้างต่อกันนะครับ
เปิด เปิดไมค์ไหม เปิดไมค์ไหม โอเค
นี่ค่ะเราก็วางตรงหลังคาเรียบร้อยแล้ว จากที่เราว้าไปเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเลย เดี๋ยวเราต้องขุดตรงนี้ออก
แล้วก็ ที่วาง
ขอเอาบันไดก่อนทุกคนลืมบันไดไปซะสนิทเลย
โอเค
จะออกไปไม่ได้วะ
เอาอันนี้ออกหน่อย จึบจึบจึบเราก็จะวางไว้สองทางนี้
โอเค
จะออก
แต่ต้องวางประตูสีขาวนะ
นี่เพื่อจะได้ขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคนประโยชน์ของมันอะ
นี่ประตูสีขาว
เดี๋ยวช่วงนี้ขอไม่พูดนะคะ เดี๋ยวขอทำก่อน โอ้ย ดูกันไปยาวๆ แดนด้วย แดนไปด้วย
พี่ตีมาดมก่อน อย่าเพิ่งเปิดประตูกำลังอื้ออยู่
ฉันที่ถ่ายคลิปอยู่
ก็ได้
นี่นะคะ เราก็จะวางไว้อย่างนี้ แต่ว่าไม่ค่อยอยากพูดเลย พูดไม่เป็น
พี่ติม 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 เข้ามาไม่ได้พร้อมอื้ออยู่
ฉันก็จะวางไว้แบบนี้ โอเค ดีมาก เราก็จะวาง
ไม่เสร็จแล้ว
ไว้ไททันออกหน่อย
พี่ติมได้เดินตั้งไฟให้แล้วนะ
ดีมาก
โอเคล้างก้น
แต่ว่าใครบอกว่าให้มาตั้งไฟตรงนั้น
ห้องน้ำของพี่ติมเสร็จแล้ว ขึ้นไป
ขอไปอึ
เฮ้ยยายต้นไปไหนเล่า
ไปอึ
เออได้มาครับจริงเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ครับปอม
ใช่
อืม ไม่ใช่ ไม่ตรงนี้ขึ้นอย่างนี้ นี่ก็นั่งย่อ นั่งย่อ
นี่นะคะทุกคนเราก็จะสร้างเป็นอย่างนี้
อืม กดอื้อลงดีกว่า
พี่ติม
อะไร
มันต้องมีที่ชมวิวด้วย
อืม
ข้างๆอ่ะ
เดี๋ยวสร้าง เดี๋ยวสร้าง
ตรงนี้นะที่ไททันยืนอยู่
นี่เหรอ
เออ เดี๋ยวทำแหละ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
พี่ติมไททันจะสร้างช่วยวางกระจก
เตเติ้ลอันดับแรกเตเติ้ลต้องไปวางท็อตเลย เพราะเตเติ้ลวางไม่ถูกที่
พี่ติมเดี๋ยวถูกตรงนี้ออกเพื่อเป็นท่อระบายน้ำของอันนั้นอ่ะ ของ
รู้แล้ว
อันนั้น
เดี๋ยวจะรู้แล้วไททันจะแบบ
มันทำท่อ
จ้า
มันทำท่อระบายน้ำเพื่อ
นี่นะคะก็จะเป็นอ้ย่างนี้
มันจะได เออ
เย้
มันจะได้แบบน้ำจะไหลลงไปแบบนี้
โอเค
น้ำมันก็จะไหลไปลงโถส้วมนี่
โอเค
มันก็จะไหลลง
โอเค นี่ โอ้โห
เป็นท่อน้ำนะเป็นประตู
บ้านเราเนี่ยแบบ อือหือ ตรงนี้ที่ทำครัวใช่ไหม
โอเคเสร็จแล้วพี่
เอ้ย เอ่อ อ่า
อันนี้มันคือ ถ้ามัน
เฮ้ยเจตันทุบทำไมก็ทุบมาสร้างอันนั้นไงพี่ติม
เอา ไม่ไม่ไม่แล้วแต่ต้นอย่าวางท็อตตรงนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ เราต้องวางต่ำ ไม่ใช่ไม่ใช่วางตรงนี้ไม่งั้น เราจะวางอันนี้ยังไงล่ะ
มันจะวางท่อระบายน้ำไว้ น้ำมันจะ
อันดับแรกเจตันต้องไปเอื้อก่อน
เออทำไม
ก็เป็นเอื้อ
มันปวดอีกหลายรอบนะเนี่ย ไตเติ้ลปวดหลายรอบแท้
นี่นะคะ โอ้
ฮะทำไมหนูนั่งโยนไม่ได้
ยไตเติ้
ดูเสร็จยางล้างก้นแล้ว
ล
โอ้ยน้องช้างทำมาถึงพี่นั่งโยนไม่ได้
ก็ตรงนี้ ดู
โอ้ย
ขอดูก่อน
พี่ยังไม่เสร็จเลย
ขอดู ขอดู
ไว้ นี่
เดี๋ยวหานะ
เน็ตช้าค่ะทุกคน
นี่ นี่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 
โอ้ย
อยู่นาไม่ได้อยู่บ้าน
ออกไปก็ได้ เดต้น
เราต้องทุบไฟออกก่อน เพื่อจะได้ให้มันสามารถวาง
ก้อนใหญ่มากเลย
วางไม้ได้นะคะ
ล้างมือก่อน
แล้วก็ล้างตูดด้วย
อะ เฮ้ย
กดน้ำก่อน
ตรงนี้ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
เดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งในบ้านทีหลังนะคะ
พี่ติม
ครับ
เดี๋ยวไปทำแปลงผักก่อนนะ
เก่งมาก
ไปก่อนเลย
ช่วยด้วย
ชึบชึบ
อะไรอ่ะมันมันมีใต้ดิน
ไตเติ้ลอยู่ข้างใน
อยู่ในห้องน้ำ
ชึบ
ไตเติ้ลมันเป็นท่อระบายน้ำ
ชึบ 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 ชึบชึบ
มันต้องมีน้ำด้วยสิ
ชึบ อ่าวางผิดที่ ชึบ
ช่วยด้วยท่านผู้ชมเออมันก็มีตัว
เออ น้องแชมป์ปลูกผักตรงนั้นแหละดีแล้ว
จ้า
แต่ว่าน้องแชมป์เอาน้ำใส่ตรงกลางด้วยนะ ไม่งั้น ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะไม่สามารถปลูกผักได้ เอาน้ำใส่ตรงกลางที่น้องแชมป์เว้นไว้อะ โอเคไหม
ค่ะเท่านี้พอ
โอเคไหมน้องแชมป์
โอเค โอเค เตเติ้ลลงไปในท่อระบายน้ำ
มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะคะขออภัยด้วยนะคะ
แค่แรงได้อะ
เนื่องจากที่เน็ตมันช้ามาก
เอา
ไม่มีเตียงนอน
อ่าโทษทีโทษทีกดเผลอกดออก
โอเค ไม่เต็มไม่มีเตียงนอนเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวอย่าพึ่งไอ้ติเติ้ลก็มีแต่นอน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 
โอ้โห
เดี๋ยวเอาหญ้ามาก่อน
เอา
เพื่อจะทำให้มัน
ในห้องน้ำนะ
นี่นะคะ
มันได้ยิน
เราก็จะวางวางไว้วางโอ้ย
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มีเสียงเลย มันมี
พี่พี่ไอติมเดี๋ยวไปวางโซฟากับทีวีนะ
โอเค ทำบ้านกี่ชั้นดีนะ
ก่อนเออน้ำปลูกผักแครอท
ทำบ้านกี่ชั้นดีนะ
แล้วก็ปลูกแตงโม
น้องแชมป์จะทำบ้านกี่ชั้น
สาม
สามชั้นเลยเหรอ
โอเคทุกคน
เอ้ยทุกคน อือหือ
ปลูกเมล็ดแตงโมก็ปลูกผักผักผัก
ลงไปอย่างนี้
โอเคพี่ตีมันปลูกให้แล้ว
นี่ลงไป
มันจะทำที่กั้นไว้ เพื่อ พวกกันนั้นน่ะมันชอบมากินผักเลยมันก็เลยจะทำที่กั้นไว้
โอเค
พวกซอมบี้
พี่จะทะลุไปแล้วนะ
อืม
จะต้นจะทะลุ แล้วก็ เอาประตูสีขาวก็แล้วกันมันจะได้ มองชัดขึ้น โอเค เสร็จแล้วแปลงปลูกผักของพี่ติม อันนี้สองแล้วต่อไปก็สาม สามแล้ว
แปะ
เจต้น
อ้าไม่เอาแคโร
เจต้น
นี่เราก็จะเป็นเสาตั้งไว้
เจต้นตกลงไปใช่ไหม
กี่โมงแล้วเนี่ย
เบบี้ชัก
เอา
ตึ๊ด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 
อยู่ดีๆก็เบบี้ชัก
น้าแชมป์ น้าแชมป์
อะไร
อยู่ไหน น้าแชมป์รู้ไหมพี่วาร์ปมาได้ไง
หยุด
วาร์ปยังไงอ่ะ
ใครทุบห้อง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
นี่นะคะเราพบถนนเสร็จแล้ว
เราก็ได้ลง
เพลินไปหน่อยแล้วทีนี้เราก็ ทำ มาตรงนี้ จึบ จึบจึบโอ้ย จึบ จึบจึบจึบชอบชอบชบ ชอบเทียบชอบพบแพบพีภู พับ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  เละเละเอา ลืมอันนี้ เละเอา บ่ได้อีกละ เละ เละ เละ
น้องพี่ว่าจะวาง
เละ
วางรอบบ้านไหมน้องแชมป์
เละ เละเละ
น้องแชมป์มันไม่ต้องทรายนี้
เละ เละเละ
มันไม่ใช่แบบนี้น้องแชมป์อ่ะ
เละ
น้องแชมป์มันไม่ใช่แบบนี้
เละเละเละ
มันจะ มันต้องเป็นแบบนี้น้องแชมป์เนี่ย
เละเละเละ เละ
นี่ไง
เออเออเออ เบื่อมากเลยวันนี้ ก็เลย ไป เอานั้นมาถ่ายคลิปเฉยๆ
นี่ไงน้องแชมป์มันต้องทรายนี้ เนี่ยไม่ต้องเอาบล็อกนี้น้องแชมป์
มาแล้ว พี่ติมเต้นจัดเตียงนอนให้แล้วนะ
น้องแชมป์
โอเค
มันต้องเอาทรายนี้
ไม่เป็นไรเอาแบบไหนก็ได้
ชุบกระโดดจ้า
เดี๋ยวไปสร้าง มันจะได้บ้านพี่จิมจะได้ดูสวยงามขึ้นไง
นี่เหรอผักอะ
แล้วก็น้องแชมป์สร้างอีกนะ
เอาแบบไหนก็ได้ครับ
ต้นดูสามชั้นยังสวย ไหน
โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยของ ที่
ขอขึ้นไปหน่อย
ว้าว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 
เว้ย
จะว้าวอะไรขนาดนั้น
เรามาสี่คนใช่ไหมเนี่ยเรามาสี่คนก็ต้องนอน
ใช่
ใครวางเนี่ย
ฮะ
ใครวางตรงนี้
พี่เอง
แต่มันนอนด้วยกันไม่ได้นี่เนาะ
ได้
นี่นี่โอเคไททันเสร็จแล้
ได้สิน้องแชมป์
ว
น้องแชมป์
เย
อย่าทุบ
มันสวย้งามมาก มันไม่ได้ทุบแค่ออกมาเดินเล่น
มาดูอันนี้เอง
เย้บ้านเราสวยงาม
แล้วเตียงนอนอยู่ไหน
มีใครเหยียบ
เราก็จะ
ใครเหยียบแปลงผักของพี่ติม
ไหน
น้องแชมป์
เนี่ย
เตียงนอนอะไร
ไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบ
หนูไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบ
หนึ่งสองสามสี่โอ้โหนอนเรียงกันอย่างนี้
หน้าเด็หน้าตาแต่ต้นเหยียบ
ไหนไหนไหน
ไตเติ้ลพี่ขอทุบทำใหม่นะ
อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ชั้นที่สองใช่ไหม
ชั้นที่สาม
เตียงใครวางพี่ขอทุบใหม่ทำใหม่นะ
ไตเติ้ลวางเอง
แล้วตรงนี้ล่ะเอามาไว้ทำไม
เอาพี่ติมอยู่ไหน
ดูนี่ พี่จะมาวางไว้ตรงนี้ หนึ่ง
มันปลูกผักแครอทด้วย
กั้นเอ้ย
อ๋ออยู่นี่สิ
กั้น แล้วก็หนึ่ง แล้วก็กั้น
นี่เตรียมกั้นแบบนี้ไหมอ่ะ
หนึ่ง
แบบสมุดไหมอ่ะ
ก็ได้ กั้น
เอ้า เดินตัวเองด้วยครับ คุณพ่อคุณแม่ บอกที่ ว่า หนูที่ขับตีเก่ง
เฮ้ย
มันไม่ใช่ของจริงนะลูก ของจริงมันคือ
ใครจะเล่นน้ำอีก
หนู
ใครจะเล่นน้ำอีก
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย